สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมมาแนะนำกระเป๋าทรงนี้นะคะสำหรับกระเป๋าทรงนี้นะคะ สามารถสะพายเป็น cross body ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถถือน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ค่ะ ด้านในของกระเป๋าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่องด้านในของกระเป๋ามีซิปให้นะคะ นี่เลยนะคะ มีสายสะพายยาวนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆค่ะ ด้านหลังของกระเป๋าก็จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะคะ ก้นกระเป๋าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทรงนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 3,290 บาทนะคะ ถ้าหากว่าสั่งซื้อนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ เหลือใบละ 2,500 บาทค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ 3 สีนี้เลยนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0896326198 ค่ะ โมฝากสินค้าของร้าน SuchadaLeather ด้วยนะคะ บ๊ายบาย